ภาวะหมด ภาวะหมดเนี่ย แต่มันเป็นยอดสุข ภาวะหมดเนี่ยแต่เป็นยอดสุขมันเป็นยังไง เพราะว่าหมดตัวเนี้ยมันไม่เหลืออะไรเลย มันเหลือแค่ รู้ ตามความเป็นจริงเท่านั้นเอง รู้ก็เป็นรู้ที่บริสุทธิ์ด้วยนะ ยถาภูตญาณทัศนวิสุทธิ บริสุทธิ์แห่งการรู้และเห็นตามความเป็นจริง บริสุทธิ์ตัวเนี้ยคือ มันเป็นรู้เห็นที่ใส ฉะนั้นถ้าการรู้การเห็นที่ใส จึงจะเป็น เรียกว่าหมด แต่เป็นยอดสุข หมดแต่เป็นยอดสุขตรงเนี้ยมันคือสิ่งต่างๆที่มีอยู่เป็นอยู่ในโลกเนี้ย มันมีแค่สองสิ่งเท่านั้นแหละคือสิ่งที่ปรุงแต่ง ปรุงแต่งเนี้ย คือถ้าเกิดว่ามีตัวตนมันก็จะเป็นปรุงแต่งในด้านเกี่ยวกับสิ่งที่เป็นบุญ ปรุงแต่งเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ใช่บุญและปรุงแต่งเกี่ยวกับอเนชา คือเกี่ยวกับการทำฌานทั้งรูปฌานและอรูปฌานนั่นแหละ การปรุงแต่งอย่างนั้นเนี่ยเขาเรียกว่ามีตัวตนไปปรุงแต่ง สิ่งที่ปรุงแต่งอย่างเนี้ยมีลักษณะ สามประการคือ อุปาททิฏฐิภังคะซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่า เกิดแล้วก็ตั้ง อยู่แล้วก็หายไป เกิดตั้งอยู่แล้วก็หายไปเป็นวัฏฏะ วัฏฏะบนเนี่ย นอกจากกรรมกิเลสวิบากแล้ว กรรมกิเลสวิบากเนี่ยเป็นสิ่งที่คนเข้าใจกันวัฏฏะวนของแท้ แต่วัฏฏะบนของที่เรียกว่าเป็นสรรพสิ่งอันนี้คือความจริง สิ่งที่ปรุงแต่งทั้งหมดเลยก็เป็นวัฏวนเหมือนกันก็คืออุปาททิฏฐิภังคะ เอาวัฏวนไปครอบวัฏวน ที่เรียกว่ากรรมกิเลสวิบากเนี่ยครอบไปครอบมาให้มันหมุนไปหมุนมา หมุนจนไม่หมุนเนี่ย ฉะนั้นหมุนตรงไม่หมุนตรงเนี้ย ถอดสลักได้ด้วยการรู้เห็นตามความเป็นจริงนั่นแหละ และรู้เห็นตามความเป็นจริงครับตอนแรกมันยังไม่บริสุทธิ์นะ แต่เมื่อเรารู้เห็นจนมีพลังแล้วมันจะบริสุทธิ์ แล้วมันจะรู้เห็นตามความเป็นจริงได้